แอบดูแพนด้าค่ะทุกคน นั่นไง อุ้ย ใครมานอนรอแม่เนี่ย โอ้มานอนรอแม่เหรอ นอนรอคุยกับแม่เหรอครับ เออ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เปล่าอ่ะ สวัสดีก่อนเร็วๆสวัสดีแม่แม่ก่อน ส สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายแพนด้าครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกแม่ดิ ชื่ออะไร ด้า โอ้โห ได้ยินไหมครับทุกคน ชื่อด้าเหรอ เออชื่อด้าด้า โอ้แพนด้าเหรอ เหรอ แล้วหล่อด้วยไหมแพนด้าหล่อไหม หล่อ เออ อย่าวีน อย่าวีน นั่งเฉยๆ นั่งลง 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 นั่งลงเฉยๆ นั่งลงเฉยๆ นะ รู้เรื่องเปล่า อืม หล่อมากไหมครับ มาก โอ้ทำไมคุยเก่งจังเลยเนี่ย เอ๊ะ คุยเก่งไหม คุยเก่งมาก เหรอ โอ้ยคุยเก่งมากเลย ได้ยินไหมครับทุกคน ไปแล้วเอา bye bye ก่อน bye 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 ครับ ไปแล้วไปแล้ว